ช่องไทยรีนอามันไม่ใช่มันไม่ใช่อามาเนสิมันคืออาคาเนะนะคะทุกอาคาเนะจังนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวเป็นเด็กไทยน่ารักน่ารักนะคะ แต่ไอดีปลอกแขนเราจะไม่ได้ใส่ปลอกแขนเด้อคือจะไม่ได้ใส่ปลอกแขนเลยไอที่มันเป็นเนี่ยเรียกไงก็ไม่รู้ขอไม่เรียกพูดแต่กันขี้เกียจพูดโอเคเริ่มแรกคือเราจริงๆอะตอนนั้นเราตัดคลิปไปแล้วใช่ปะแล้วมันเกิดการผิดคาดคือมันค้างค่ะทุกคนพี่ว่าผมสีดำน่ารักเด้อเออมันค้างเกิดการค้างคลิปหลุดค่ะเดี๋ยวหาที่แบบไม่มีอันที่ถูกใจก็เปลี่ยนอันนะคะอันนี้คือแต่งตามสไตล์เราเลยนะหรือว่าทุกคนอยากให้เรามาสอนแต่งตัวชายนะคะก็คอมเมนต์มาได้เด้อแต่เราค้างอะ่ะขออภัยนะคะที่เราต้องมาแบบเน็ตเด็ดกากากอะเพราะว่าเวลาแบบอัดคลิปอะไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรนะก็คือมันค้างแล้วยอดวิวก็ตกด้วยอะทุกคนยอดวิวแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนยอดวิวเป็นร้อยนะคลิปวิดีโอยาวๆอะใส่ทรงนี้ดีไหมอันนี้สามอะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยทรงนี้เลยแล้วต่อไปก็กดไปที่แว่นตาแล้วก็พิมพ์นะเราจะไม่ใช้แบบไอ้ตรงหมวกที่เขาพิมพ์กันนะทุกคนพิมพ์ว่าหน้าม้าแฟนซีในสีดำนะคะสีดำนี่อย่างนี้นะคะพิมพ์แบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็มันจะขึ้นมาอันแรกทุกคนก็กดไปเลยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่เรารู้สึกว่าทรงผมไม่เหมาะเปลี่ยนทรงผมดีกว่าแป๊บนึงนะทุกคนเราเปลี่ยนทรงผมก่อนดีกว่าพี่ว่าผมสีดำตรงนะกันอาพิมพ์ว่าผมสีดำตรงเดี๋ยวแป๊บดำตรงเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดเฉยๆมันจะเจอไหมทุกคนชาติเนี้ย อันนี้นะ เราขอเลือกอันนี้นะ ทุกคนอยากได้อันไหนก็เลือกได้เลย เราขอเลือกอันนี้ ต่อมาก็จะคือเราจะ คอยพิมพ์ว่า อะไรไม่รู้ พิมพ์แบบนี้ กองพืช ขยันพิมพ์ผิดจริงๆเลยเล่านี่พิมพ์แบบนี้ นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอันแรกเลยกดเลย เราจะมาเอา คนเลื่อนๆลงไปอ่ะทุกคนจะเจอกับ ที่มันอยู่ใกล้ๆไอเบคอนอ่ะมันเรียกว่านางฟ้าเว้ย นี่นางฟ้า ก็กดเลยนะแต่เรากดแล้วแต่มันไม่ขึ้นโอเคขึ้นแล้ว แล้วทุกคนก็เราจะเอานางฟ้าสีเขียวด้วยมันจะมีเอฟเฟกต์อะทุกคนทุกคนพิมพ์ว่านางฟ้า สีเขียว อย่างนี้นะคะ คนตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่มาทำคลิปแล้วเพราะมันอาจจะค้างอย่างที่เราค้างอยู่ตอนนี้ก็ได้ แต่เรากะว่าแบบที่อยากให้ยอดวิวมันขึ้นไง ก็เลยว่าจะมาทำคลิปไม่ใช่อันนี้นะทุกคนไอ้พวกสีดำไอ้ที่ผ่านแบบนี้ก็ มันมันไม่มีเอฟเฟกต์เว้ยไม่รู้มันคืออะไรมันไม่มีเอฟเฟกต์ มันเน็ต ping อะทุกคน ไม่ใช่อันนั้นนะเดี๋ยวเลื่อนหาสักครู่หนึ่งก่อน เมื่อไหร่จะเจออะทุกคน นี่ไง มันอยู่ข้างล่างไอ้นางฟ้าสีม่วงนะ นี่อันนี้นะคะทุกคน วินางฟ้านี่มันคล้ายๆกับนางฟ้านี้เลยอะ ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงวะ อ๋อไม่ใช่นางฟ้า อืมได้แล้ว อีประมาณนี้ อาจจะแสบตาหน่อยนะแต่ที่ใครอยากเอาแค่สีเขียวก็เอาสีถอดสีม่วงออกนะ มาตรงกางเกงกันบ้างหน่อยทุกคนพิมพ์ประมาณห้าครั้งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แบบนี้ ห้าครั้งกดแบบ เป็นวรรคห้าครั้ง เลือกอันที่สี่นะคะ หรือว่าใครจะเลือกอันนี้ก็ได้นะ เจ เจ วี สอง อ่ะ เนี่ยเนี่ยมีทั้งสีดำแต่เราขอใส่อันนี้ดีกว่า Hello Kitty น่ารัก ไม่รู้ว่าเขาชอบตรงไหนแต่เราอะไม่ใส่หรอกนะทุกคนเราใส่เป็นอันอื่นเราไม่ใส่ Hello Kitty เออพิมพ์ว่าอะไรดีทุกคนพิมพ์เลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดสามตัว กดส่ง รอสักครู่ เลือกอันที่สองนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเสื้ออย่างนี้เลย แล้วทุกคน กดตรงแว่นตาแล้วทุกคนก็พิมพ์ว่า สิว สิวนะคะ แล้วก็เลือกอันที่สาม กดกระเป๋าเขียว พิมพ์ว่าตุ๊กตาไก่ ตุ๊กตา ไก่ โอเคก็ส่ง อาจจะแหลกๆหน่อยแต่ก็เล่นได้ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เครื่องเรากำลังดาวน์โหลดช้ามาก ไอ้ไก่พวกนี้มันทำอะไรได้มั่งอะ เอ้ย เลื่อนหาปลอกแขนอะ ไม่ใช่ปลอกแขนสินี่ อันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องทารินอาคาเนะด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค้างไม่ไหวแล้วค่ะ